คะแนนในบัตร The วัน Card เยอะๆอันนี้ไม่ควรพลาด และหนึ่งบิลใบเสร็จค่ะ ลูกค้าสามารถลดได้สูงสุด หนึ่งพัน บาท หรือใช้คะแนนใน The วัน Card แปดพัน คะแนนนั่นเองค่ะ ทุกครั้งที่คุณลูกค้ามาช้อปปิ้งที่บิวเทรียมเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ทุกๆ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ตรงนี้จะได้สะสมคะแนนใน The วัน Card หนึ่ง คะแนนด้วย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะใช้คะแนนเรียนเชิญได้เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าแคชเชียร์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าภายในบิวเทรียมค่ะ มีสินค้าสุขภาพและก็ความงาม วันนี้เราได้รวบรวมนำเอาสินค้าจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแบรนด์ไทย แบรนด์เกาหลี แบรนด์ญี่ปุ่น หรือว่าจะเป็นสินค้าจากยุโรป จากอเมริการวมไว้ที่นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนมีสินค้าในดวงใจอยู่แล้ว ลูกค้าสามารถแจ้งพี่ๆ บี เอ เพื่อหาสินค้าชิ้นนั้นๆได้ หรือคุณลูกค้าท่านไหนค่ะ ที่วันนี้บอกว่าเอ๊ะต้องตา พี่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้สินค้า สามารถสอบถามพี่ๆ บี เอ ได้เช่นเดียวกันค่ะ รวมไปถึงค่ะ มาช้อปปิ้งที่บิวเทรียมลูกค้าจะได้รับเลยอย่างแรก สินค้าลิขสิทธิ์แท้แน่นอนไม่ต้องลุ้น อย่างที่สองค่ะ บริเวณด้านหน้าแต่ละแบรนด์ค่ะ เราจะมี tester ให้คุณลูกค้าได้ทดลองสินค้าอยู่ ได้สัมผัสกับเนื้อจริง ผลิตภัณฑ์จริง กลิ่นจริง ว่าเหมาะกับคุณลูกค้าหรือไม่ อย่างที่สามค่ะ ราคาแบบเร้าใจมากๆ อย่างที่บอกนะคะว่าแคมเปญภายในงานวันนี้ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย ท่านไหนที่วันนี้สนใจค่ะ รีบสะกิดมือคนข้างๆแล้วก็เดินตรงเข้ามาโดยด่วนที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้พาชมพาทัวร์กันดีกว่าค่ะต้องตายืนอยู่กับแบรนด์ อี ทู ดี แบรนด์ประเทศเกาหลีนั่นเอง ไม่ต้องบินไปไกลถึงเกาหลีค่ะ วันนี้คุณได้สัมผัสกับ อี ทู ดี ในราคาแบบพิเศษมากๆคุณท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eyeshadow Eyeshadow Palette ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของกี่สี วันนี้ลดให้กับคุณลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้าย รวมไปถึงค่ะส่วนทางด้านนี้ลิปสติกค่ะจาก อี ทู ดี รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte นะคะ ส่วนทางด้านนี้ หรือว่าจะเป็นในโหมดของลิปจิ้มจุ่มจาก อี ทู ดี ลดราคาให้กับคุณลูกค้าพิเศษอย่างเช่นรุ่นนี้ค่ะ เขาบอกว่า Gold Fitting Tint ราคาปกติเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขณะนี้ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง หรือจะเป็นทางด้านของ Blush On ค่ะ Hard Pop Blusher ราคาปกติค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ขณะนี้จัดโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าแล้วเลือกสีได้เลยอย่างเต็มที่นะคะ กระเถิบมาทางด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ หลาย ๆ ท่านค่ะอยากจะสัมผัสกับคิ้วสวยๆต้องตาอยากเขียนคิ้วแนะนำแบรนด์ไหน แนะนำกับแบรนด์เคสจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝุ่นเขียนคิ้ว หรือว่าจะเป็นทางด้านของดินสอเขียนคิ้วนะคะ ที่วาดเส้นลายได้คมชัดแล้วก็ติดทนมากๆ หากเป็นทางด้านของฝุ่นเขียนคิ้วค่ะจากราคาปกติ สี่ร้อย บาท ขณะนี้ราคาก็จะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วจากแบรนด์เคส ราคาปกติค่ะขายกันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ขณะนี้ก็